มาแล้วครับ โอ้โห
Cảm ơn
เดี๋ยวมาลองชิมดู
ว้าว
โอ้โห
เฮ้ยทุกคนให้ดูเขาใส่หอมเจียวราดมานะคะ
ประมาณ200กว่าบาทนะครับ ไอชิ้นเนี้ยระวังลวกปากนะ ระวังลวกปากนะ ลุ้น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  ร้านอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าโอ้
โอ
ซีฟู้ด
้ ป้าลุงบักหอยบักไงนึง How much?
150.
ฮะ
150.
วันให้ 150,000
150 150,000
อ๋อนี่ไงข้างในมั้นจะเป็นแบบนี้
โอ Same อ๋อ same
150,000
150,000เอาลองไหมสักตัวหนึ่ง
200
เอาลองสักตัวหนึ่ง
โอเค one
for one
one one
<laughs>
one กินตัวเดียว นี่เหรอ โอเค
มันจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ยากพอย่างมาแล้วเนี่ย อันนี้มีกุ้งด้วยดาว ลองถามกุ้งดิ
ชิม
How much ชิม How much
ชิม 450,000
450,000 450,000ประมาณเท่าไหร่
450,000
ประมาณเท่าไหร่ โอ้600
600
อันนี้เป็นกุ้ง 450,000
Oyster how much? Oh no oyster.
อ๋อ มันหมดแล้วเดี๋ยวมาลองกินดูนี่ อันนี้คือหอยที่เราสั่งไปอุ้ยน้ำมันเป็นๆอยู่เลยนะเนี่ย
เออไหน
มันยังเนี่ย มันยังงับเราอยู่เลยอะใช่
เหรอ
โอ
อุ้ยใหญ่แห้ง
้
ใหญ่กว่าฝ่ามืออ่ะ
มันคือหอยอะไรไม่รู้นะ
นี่แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้
หอยอะไรมีใครรู้บ้างคะทุกคน นี่
เออ
อันนี้ที่เขากินแล้วมันก็จะเป็นเปลือกหอยประมาณนี้ค่ะมีหลายหอยเลยนะคะ
มาลองชิมดู กินแบบสดๆตรงนี้เลย เออ
150,000ค่ะทุกคน
อ๋ออันนี้เป็นผัก โอ้ นี่ไง
เขามีน้ำจิ้ม
อันนี้ที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ เขาย่างสดๆอย่างนี้เลยอุ้ยเขาจะใส่อะไรลงไปเนี่ย นี่เห็นไหม โอ้ Your language what it is? เวียดนาม เวียดนาม ตอเซอร์ตอเซอร์ นี่อุ้ยน่ากินดีอ่ะเขามีหลายแบบนะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราสั่งไปเมื่อกี้
ลุงตัวนี้มันออกมาแล้ว
เออ นี่มันยังไม่ตายเลยนั่นน่ะ ยังสดๆเลยนะครับเนี่ย ตัวนั้นยังไม่ตายเลยนะ เดี๋ยวมารอดูว่าจะออกมาเป็นยังไง มาแล้วครับ โอ้โห
Cảm ơn
เดี๋ยวมาลองชิมดู
ว้าว ร้อนๆเลยลุง
โอ้โห
เฮ้ยทุกคนให้ดูเขาใส่หอมเจียวราดมานะคะ
อันนี้คือหอย
นี่
อะไรนะอะไรซูๆสักอย่างหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้แล้ว
แล้วเขามีน้ำจิ้มเป็นแบบนี้ค่ะ
เออ นี่
แล้วก็มีผักให้
เดี๋ยวมาลอง ชิมดู
ลองราดน้ำจิ้มบ้าง
นี่ อันนี้คือ 150,000 ดอง ประมาณ200กว่าบาทนะครับ ไอชิ้นเนี้ย
ชิ้นนี้ค่ะ200กว่าบาท กินให้มันคุ้มค่ะ
มา อุ้ย
อุ้ยลุงห่อน
ลองดู ระวังลวกปากนะ ระวังลวกปากนะ ลุ้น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  เป็นยังไงบ้าง
แซ่บ
อร่อยเหรอ เฮ้ย
มันคล้ายๆหอยนางรม
เหรอ คราวนี้
กินผักตามแซ่บ
อ๋อนี่ไงเขาจะมีผักให้เนี่ยครับเนี่ย คนเวียดนามมันชอบกินผักมากเลยนะ
แซ่บลุง ลองเด็ดมาก
<laughs> เดี๋ยวคราวนี้เอาน้ำจิ้มของเธอมาบ้าง เดี๋ยวลองน้ำจิ้มของเธอดู อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเรามาลองน้ำจิ้ม เป็นแบบบ้านเราบ้าง ลงทุนแบบพกมาเลยนะ import มาจากบ้านเราเลย
พกมาเลย
นี่ อันนี้ลองเทน้ำจิ้มลงไป โอ้ย เฮ้ย ดาวบอกอร่อยนี่แสดงว่ามันไม่ธรรมดานะเนี่ย
แซ่บ
ให้ดู texture ของ หอยนะครับเนี่ยหอย
ครับ
เข้ากันไหม
เผ็ด
<laughs> เผ็ดเหรอ เผ็ดหรือร้อน
ทั้งเผ็ดทั้งหอยผสมกันเลย เฮ้ยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปรสมากเวอร์
ให้กี่คะแนน เอาแบบที่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดให้กี่คะแนนแบบน้ำจิ้มเขาเนี่ย
ประมาณ8
ถ้า8ถ้าใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไป 9เฮ้ย
9 หอยดี
เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะครับนี่เห็นไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะเป็นประมาณนี้
มันกรึบๆดีค่ะทุกคนหอยเขาสดมาก เนี่ยคล้ายๆแบบเรากินแบบ หอยย่างเลยนะ
หอยย่าง
หอยนางรมแต่ว่าบ่ได้ย่าง
หอยนี่ไม่ใช่หอยหวานปะ
หอยหวานมันกรึบๆเธอชิมมึง
หอยหวานหอยหวาน
อยากให้พี่ลุงชิม บอกเลยอร่อย จริง
<laughs> เดี๋ยวเรามาลอง ชิมบ้างอุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ อุ้ย เขาน่าจะใส่พวก
หอมเจียว
หอมเจียวแล้วก็มีอะไรนะต้นหอม แล้วก็พริก เฮ้ยพริกน่าจะมาจากซีฟู้ดดาว
ใช่ มันสดมาก กินผักตามกินผักต้นหอมตาม เนี่ย หอยเขาสดมาก
อร่อยนะ
ดีมาก
ผักเพียผักเพีย
เนี่ยผักเข้ามาเยอะมากเลยนะคะทุกคนเราให้ดูมีหอยเยอะมากกินข้างๆกุ้งเลยเนี่ย เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10เราให้ 8.5
วิ เอาหอยเก่าเลยแล้วแสบเฮา เขาใส่หอมเจียวด้วยมันเลยอร่อย รสมาก
แต่ราคาอาจจะสูงอยู่ที่ประมาณสัก200 กว่าบาทได้ป่ะ แต่ที่เอาความอร่อยแล้วว่ามัน
มันก็คุ้มอยู่
ไม่รู้มันหายากหรือเปล่า
มันสด
อืม
แสบแห้ง
แต่ชอบนะอร่อยนะ มันมีความแบบ หอม
คล้ายๆแบบยำหอยนางรมอ่ะ
แต่ว่าคล้ายๆนะ
แปลกนะมีผักให้กินด้วย
เนี่ยแล้วมันเข้ากันเลยนะ ถ้ายิ่งมาเจอกับน้ำพริกซีฟู้ดดาวนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะเข้ากันมาก
เข้ากันมาก
ลองมากินได้นะครับใครมาที่เวียดนามนะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ฮานอยนะครับเป็นอาหารทะเล
ใครรู้บ้างว่าคือหอยอะไรเนี่ยตัวนี้
ลาวซื่ออะไรนะ เวียดนาม ลอเสื่อง ลอเสื่อง ซอเสื่องอ๋อโอเคซอเสื่องเนี่ยครับตัวใหญ่มากนี่ ไม่เพิ่งเคยกินอร่อยอร่อย
อร่อย
อันนี้
อย่าลืมน้ำจิ้ม
150,000 ดอง เราเก็บน้ำจิ้มก่อน
อุตส่าห์พกมา
<laughs> ของมีค่าดาวของมีค่าดาว
เสียบ่ได้เด้
<laughs> ลองมากินได้นะผมว่ามันรสชาติมันโอเคเลยอะพูดถึงรสชาติผมบอกเลยว่ามันอร่อย
อร่อย
ดีเลยดีเลย
มันสดด้วยแหละ
แล้วตอนเราจับมันยังดิ้นๆอยู่เลยเนาะ
ไม่เคยกินหอยกับผักก็มันก็เข้ากันอยู่นะ
นี่เข้ากันเข้ากัน ที่นี่ส่วนใหญ่เราจะแบบจะเกี่ยวข้องกับผักเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกของกินของอะไรต่างๆพวกนี้
เขากินผัก
เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน มา
เฮ้ย
เท่าใช่ป่ะ150,000ป่ะ
ดูตาลายศูนย์น้อยไปหน่อย
แบงค์แสนกลายเป็นแบงค์หมื่นแล้วดาว
จ่าย200,000ไปกันเลยดอก
<laughs> อันนี้
150,000กินเทื่อนึง150,000 160,000กินเป็นแสน
<laughs>
กำเอิญ
Cảm ơn
คุ้มอยู่นะ
เออ คุ้มนี่หมายถึงว่าเรื่องของรสชาติมันเราว่ามันแบบ
แต่ก็ ใช่แล้วก็ความสด
แปลกใหม่ดีไป ตุ๊กตาดิ Cảm ơn thank you
กับเอิญงอนเซ็ตงอน
เซตงอน <laughs> ไป
เซ็ตงอน
เดี๋ยวไปเดินดูต่อ